It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ขายต้องมาชนกับน้ำนะฮะบอกเลย
อืม ไม่พลาดไม่พลาดนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะว่าในโดดนี้นะคะลายเครื่องบินจะเป็นยังไงแล้ววงเฟสแรกจะไปไหนนะคะกล้องจับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด Gaming เลยนะคะสำหรับไก่ทิ้งท้ายเมื่อวานนี้ที่เก็บไปได้ หก คิวด้วยกัน
ใช่แล้วครับผมแล้วรอดูในแผนที่กว้างนะครับ ดูก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในแต่ละทีมนั่นเองนะขอเสียงเกมด้วยนะครับผมตรงนี้ลายเครื่องบินครับบินจากด้านขวาครับบริเวณเกาะสองเกาะจบด้านซ้ายวอลเลย์เดอร์มาครับลายเครื่องบินค่อนข้างเลียดมาทางด้านล่างนะครับอิมพาล่าแน่นอนครับมีการ fight กันเกิดขึ้นกันก่อนเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านของ Iconic Esport กับทางด้านของ Buffalo Eye นะครับ
อืมยังคงคู่ขี้กันมานะคะตรงบริเวณนี้เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วเดี๋ยวตรงนั้นยังไงเหมือนจะมีคนแย่งผ้านะคะที่ตรงนี้ทำเลทองอีกแล้วค่ะ เอ็ม ดับเบิลยูลงมาแล้วปรากฏว่าอิงดันเจ็บมาได้ก่อนนะคือตรงนี้กาดเอาทางของบลีนน็อกไปแล้วพยายามจะซ้ำต่อเปิดประตูบอกเฮ้ยตรงนี้ยังไงยกมือขึ้นแหมโชว์แขนนะคะกลายเป็นว่าเทสเพลเยอร์ค่ะโดยไปเป็น
โอ้โห
double knock ให้กับทางของอิงค่ะ
โอ้โหกลายเป็นกำไรเลยหรือเปล่าแบบนี้จะ reset ได้หรือไม่ครับด้านหน้าเนี่ยมารอแล้วเหมือนกันครับวงยังไม่ทันอัปเดตเลยครับมีการ fight เกิดขึ้นกันก่อนเลยครับแล้ววงอัปเดตมาสายล่างโอ้โหเหลือจะเชื่อจอซ้ายกันก่อนบอสเซนแต่หน้าของอิงลูกไป
อ้าว
แบบนี้ reset เพื่อนได้ครับกลายเป็น ดี ดี เอ Esport เสียหนึ่งทันทีฮะ
โอ้แล้วคือยังไม่ทันได้ซ้ำทางของ เอฟ ดับเบิลยู ด้วยนะ แบบนี้นี่เพื่อนเขาก็น่าจะ reset กันกลับขึ้นมาได้นะคะ แล้วเหมือนจะมีการขับรถมาของทาง ดี ดี เอ แต่คิดว่าฟุกี้น่าจะต้องปล่อยซะมากกว่าค่ะ เพราะว่าแต่ละคนลงค่อนข้างห่างกันอยู่พอสมควร แล้วทั้งหมดเนี่ยสามคิวด้วยกันสำหรับทางของเมจิกอะแบบนี้เซเวียลำบากอีกแล้วเหลือมาเป็นเอวาเจลินนะคะอยู่เนี่ยระยะนั้นคนเดียวเปลี่ยวใจแล้วด้านนี้ สอง เอ็ม มาเจอกันนะ เอ็ม เอ็ม กับทางของมิดแล้วโอ้โหขับมาสวนสนามคู่ขนานกันมาเอาแล้วแมนซาเวจยังไงรถใหญ่รถกันไปทีนึงแล้วมันจบกันจูบไปขนาดนี้โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
Jacob ตั้งหลักได้ทันนะฝั่งในส่วนของแมนซาเวจร่วมกันแล้วตามโจทย์ตรงนี้เป็นแต้มกับทางของมิดแต่ว่ามันโถไปได้ Ezqelusia มาค่ะที่โลแมนไปได้ทางของมันโถขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
โอ้โหมาเฟียสะพานพุทธนะครับคุณผู้ชมครับ Jacob ครับไปยิงใส่ในเรื่องของเฉาก๊วยลงไปเหมือนกันเฉาก๊วยเซตเดตมาใส่ Jacob ลงไป โอ้โหเอาแล้วผมวัยรุ่นสะพานพุทธตรงนี้ยังไงตามมาอีกหนึ่งครับผมแบบนี้โอ้โหจอถอยเวอร์ไปก่อนครับแล้วมีจอร์ดพี่จอร์ดแหม่เป็นตัวที่ลงมาเล่นแทนนะครับผมรถนัสมายไปปิดงานนะของโมรินมอร์ครับจบอันดับที่สิบห้าไปครับเป็นหน้าของจอร์ดนะปิดงานไปชิกซิงแต่นั้นของมาเวลิกลงไปเหมือนกันและชิกซิงแต่นั้นของแชงลงไปเวทโดนน็อกไปหนึ่งคนสุดท้ายเป็นชิกซิงปิดงานแซมแมสไปเลยครับไอคอนิกจบสิบสี่ครับผมและจอไปซ้ำหน้าของ
เฮ้ย
Jacob ออกจากเกม
โอ้อะไรประมาณนั้นแล้วตรงนี้ไม่รู้ว่าจะจอดหรือจะจอดนะคะแต่ตอนนี้โบกให้จอดนะไม่ฟังยิงใส่ซะเลยแล้วด้านนี้กระโดดลงมาอ้าวน็ อยู่ในกลุ่มควันนะนี่ไงเขากล้องเขากล้องมาจากไหนไม่รู้แต่ว่ายิงทางของจอดน็อกไปเรียบร้อยค่ะส่วนทางของแม็กโซนัสตรงนี้ลุยควันอยู่ต้องช่วยกู้ชีพนะนี่ค่ะเห็นตำแหน่งแล้วของทางของมิดอะคาเดมี่อยู่ด้านล่างอ่ะมิดแอเทติกปาเป็นทางของไฟเบรกเอาไว้ก่อน
อืม โอ้แบบนี้ไม่ได้ข้ามคู่หรือเปล่ามาหนูลินเป็นสัตว์ของเจมส์ซาน่ารักโลกไปเหมือนกันหนูลิน double knock ทางของเทสติกไปอีกหนึ่งเพอร์มูนหายไปหนึ่งคนตรงนี้สุดท้ายเรียบร้อยมาสุริปเทนน็อกได้ก็จริงครับแต่ว่าเป็นแฟลตตามมา trade ไว้ครับปิดงานไปเพอร์เปอร์มูดอีสปอร์ตจบอันดับเจ็ดไปครับแล้วธนวัฒน์ซังครับไปซ้ำทางหนูลินครับเป็นการ steal kill
โอ้นี่ไงศึกข้ามฝั่งกันมาเลยนะคะธนวัฒน์ซังล็อกมาแบบไกลๆอ่ะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะแล้วนกแนนอีกหนึ่งคนตกปลาหน่อยไหมยังไงสายพันธุ์เบลมอสนะคะตรงนี้ดำผุดดำว่ายกันอยู่ค่ะแล้วจะไปได้ถึงฝันหรือเปล่าโอ้โหแล้วนี่ละจุกจุกหลบสเต็ปนักดำน้ำมืออาชีพแล้วตรงนี้อาจจะต้องดำลงไปก่อนเดี๋ยวมารอดูวงยังคงเกาะขอบหน้าผาอยู่นะคะในเฟสที่ห้าค่ะ
โอ้โห โอ้โห ประเด็นคือกินน้ำต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับและเรียบร้อยธนวัฒน์ซังคอใส่หน้าของแอมยูมาลงไปครับเบลมอดยังจุกอยู่เบลมอดจุกอยู่มาแฟนบอกว่าสู้ไม่ไหวขาดใจค้ำให้เพื่อนๆดีกว่าทำให้เพื่อนดีกว่าเบลมอดดำน้ำมันอยู่ครับเอาฮะหน่วยสวรรค์หน่วยซิลจากเดเทเกมมิ่งทางวิศวะยังไงฮะตรงนี้สถาปนิกโอ้โหเอาละครับผมของแรงครับเพชรเด็ดฮะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับแต่ว่าต้องดูครับว่าวงมันน่าจะจบทางลาดลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอยันเฟสเก้าได้อยู่นะสำหรับทางด้านของ Made in Thailand นะ
ใช่ เอาแล้วไงแบบนี้ก็ต้องเคลื่อนที่ระวังอ่ะเมื่อกี้ยังดีนะไม่น็อกเลยนะเลือดเหลือเห็นแบบกระพริบติ่งๆอยู่เลยอ่ะ
อืมน่าสนใจเลยครับแบบนี้ออกซ้ายสองก่อนหรือเปล่าครับไปรอเล่นใต้เนินครับเราดูครับธนวัฒน์สั่งธนวัฒน์รออยู่เหมือนกันครับผมพอวินครับด้านหน้าใน scope ของเขาครับและพยายามจะพลิกซ้ายเช็คพลิกซ้ายเช็คไม่หนึ่งรอบพอวินครับรอเช็คซ้ายอยู่เหมือนกันครับสำคัญนะทั้งคู่เลยครับใครเปิดน็อกได้ก่อนเนี่ยทำให้อีกทีมเนี่ยเล่นอาจจะลำบากครับ
อืม ใช่ค่ะโอ้แล้วธนวัฒน์เมื่อกี้เห็นในตัว option เนี่ยไม่มี smoke แล้วด้วยนะแต่ว่ามีพวกทั้ง Molotov แล้วก็ grenade อยู่พอสมควร
นี่ครับ option เยอะครับ smoke ข้ามถนนเมื่อไหร่เนี่ยเพชรเด็ดรอแน่นอนครับระเบิดสามลูกรอทำงานครับรวมไปถึง Molotov ด้วยครับชิกซิ่งก็เช่นเดียวกันครับ
ค่ะโอ้โห
สามน้องถูกต้อง
ของเยอะของเยอะฮะตรงนี้ขนมาเยอะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลแค่ไหนนะคะดูจากรูปการแล้วเนี่ยเมจิกเองก็ถือว่าได้เปรียบในเรื่องของจำนวนผู้เล่นแล้วก็ position เองอ่ะมันต้องไหลลงมาไงเพราะฉะนั้นต้องดู
อุ้ย
option วัดกันตอนท้ายเกมแล้วเมื่อกี้เลือดเหลืออยู่ห้าเท่านั้นเอง
โอ้โห เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับยิงผ่านซอกคอของธนวัฒน์
<laughs>
เกือบไปเหมือนกันนะถ้าเข้าหัวนี่ก็ร่วงทันทีครับโอ้โหเลือดเต็มยาน้ำมีครับมันเลยรอดนะครับช็อตเมื่อสักครู่นี้
แหม อ่าติด
เอาครับรอดูอยู่ครับว่ายังไง
ค่ะแล้วพาวินค่ะเอาไงฮะบอกกำมาแล้วนะมีทั้ง grenade ทั้ง smoke นะถ้าสังเกตดูเมจิกเองเหมือน option จะค่อนข้าง full กว่านะคะ
โอ้โหพี่น้ำครับเมจิกดีกว่าครับเมจิกดีกว่าครับเพราะว่าเขาอยู่ด้านบนเนินแล้ว เอ็ม ไอ ดี ต้องเดิน Ezqelusia Ezqelusia โอโลงครับผมแม่ชิกซิ่งครับแต่หน้าของ
อ้าว
Ezqelusia น็อกไปยังไงต่อก็จะเปิดน็อกได้หรือเปล่าชิกซิ่งไม่ได้
นั่น
double knock โอ้โหร่างทองชิกซิ่งหรือเปล่าวันนี้ double knock ไปแล้วพยายามมาธนวัฒน์คนเดียวธนวัฒน์คนเดียวได้หนึ่งก่อนไหมได้หนึ่งก่อนแล้วสายไม่ไหวชิกซิ่งปิดงานอีกแล้วเก็บสามและเป็นทางด้านของเมจิกสปอร์ตสิบห้า kill เลยครับ เอาครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมเข้าสู่แผนที่มิรามาครับสำหรับ LEO Pubg Tournament นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเขาเรียกว่าสวัสดีปี LEO นะครับผม
<chuckles> เป็นปีลีโอกันไปเลยนะตรงนี้สำหรับปีเสือของเรานะฮะ ก็นี่ค่ะลายเครื่องบินรอบนี้ค่ะเหมือนจะมีการตัดลงกันบ้างนะคะเราสังเกตดูเนี่ยอย่างที่ได้เกริ่นกันไปว่าวงออกขวาบ่อยแต่เกมเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหวงเซอร์ไพรส์พวกเราอยู่เหมือนกันที่ไปจบตรงบริเวณซ้ายล่างนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าวงรอบนี้จะออกไหนค่ะส่วนลายเครื่องบินค่ะเริ่มกันตรงบริเวณโอเอซิสนะคะแล้วมุ่งลงมาจบที่ลอสไทกอสนะจะมีทีมไหนลงทับจุดกันอีกไหมรอดูได้เลย
ใช่ครับ ผมว่าวงไปขวาบนรอบนี้
เพราะว่าขวาล่าง
<laughs> ขวาบนแบบสุดๆแถวๆคูดเดวาเล่เทล่าบอนก้าเลย
เออ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าอันเนี้ยว่าขวาล่างแบบติดลอสเอลเนสไปเดี๋ยวต้องมีแบบว่าเนี่ยเฉียวเฉียวมาหน่อย
เออ อ่ะ แหมเมื่อสักครู่นี้อ่ะขออนุญาตพูดเพิ่มเติมเล็กเล็กน้อยแล้วกัน เมื่อสักครู่นี้เห็นน้องๆในช่องแชทถามว่าชิกซิ่งค่าเท่าไหร่นะครับในเกมแรกนะครับค่าเก็บคนเดียวไปเก้าคิวนะ
อืม
ไปดูมาแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ stat ต่างๆนะครับบอกว่าทวายเรตติ้งอ่ะร้อยเต็มนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของลีออนคิวนะสองคนนะ
อืมในอันคิวก็ต้องถือว่าเมื่อวานเนี้ยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้ยิงต้องบอกงี้ไม่ใช่ไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เปิดมาหัวสนามจั่วสนามแรกมาได้ค่อนข้างดีเลยทั้งคู่
อืมครับเอาครับตรงนี้ลงกันมาครับแหมแล้ววงอัปเดตมาเฟสที่หนึ่งใจกลางลอสลีโอเนสครับสองทีมครับเซเวียกับทางด้านของ
อ่าเป็นไง
Purple Mood ครับลงมาบริเวณใกล้ๆกันครับไม่แน่ว่าอาจจะมีการ fight เกิดขึ้นก่อนเป็นกันบ้างครับกับทางด้านของทีมงานอย่าง เอฟ ดับเบิลยู ที วี นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยฮะตรงนี้ครับราคาเฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้เท่านั้นนะครับ
อืมลดเยอะมากนะลดไปต้องพันกว่าแล้วมากันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับ คิว อาร์ Code ตรงนี้เนี่ยสแกนปุ๊บก็จะนำพาไปที่เพจ Facebook ของ Leo Thailand นะคะซึ่งเสิร์ฟอะไรดีๆมากมายแต่ตรงนี้ฮะโอ้โหความเดือดเป็นระอุมาพร้อมกับ
อุ้ย
Leo เลยเบลมอสไปได้น็อกมาทางข้างของธนวัฒน์ตังแล้วซ้ำต่อโดยทางของแฟลตค่ะโอ้มาเจอกันตั้งแต่ช่วงต้นๆเลยนะคะสองทีมนี้สำหรับเจเทกับมิดหัวตารางคู่กันอยู่
โอ้โหเอาครับเกาะกลุ่มกันมาแบบนี้มาตัดตัดกันแล้วผมแหมร่วมกันมันกว่าผมเครื่องดื่มตาลีโอนะฮะ
เออ รถเกินผ่านแล้วพี่จะยิงใส่ต่อระหว่างนั้นนะเจเจแซดบอยกับไปได้ในส่วนของแซมแมสตัดน็อกมาเหมือนกันจาก เอ็ม เอส ชลบุรีนะคะแล้วมาเพิ่มเติมไหมอเล็กไปโดนทางของเพชรเด็ดน็อกไปส่วนจอยไปได้น็อกมาอ่าต้องบอกว่าเป็นตีคิวมาจากทางของแซมแมสค่ะ
เอาครับโมโลตอฟมาแบบนี้ดีดีเย่ลำบากมา Ezqelusia เปิดออกมาได้ก่อนนะของเออร์ซ่าพัตลุยมาเอลซิมอฟแต่นักของจอล่วงไปครับเอาครับรอดูทามมิ่งเสียหรือเปล่าโมโลตอฟหูพาปาไฟอัดหน้าไปทีนึง Jacob แต่นักของธนดลไปเหมือนกันแล้วโดนเทรดมาอีกครับแต่หน้าของนี่ครับแฮม Ezqelusia ล่วงไปเหมือนกันแล้วฟุกกี้โดนเทรดมาเหมือนกันแต่หน้าของโรนัสไมล์มาแล้ว Jacob ก็ไหลตายไปโรนัสไมล์ไปทางด้านของฟุกกี้ออกจากเกมไปเจไดตัดน้องมาเป็นเจ้าแมน
ใช่ค่ะแล้วต่อเนื่องกันเลยหรือเปล่าอิงตรงนี้ไปได้ซ้ำมาจากทางของ Ezqelusia นะคะธนดลค่ะโดนซ้ำมาจากทางลงนันมาแล้วลงนันเก็บไป
หื
triple kill ปิดหมดทีมไปเลยนะคะตรงนี้จากทางของไอเทสได้เดดิเยสปอร์ตมาอีกสามแต้มคิวเจไดไปซ้ำทางของเจ้าแมนออกจากเกมกันไปอ่ะ
ม โอ้โห หนีวงไม่ทันอ้อยโรดัสไมล์โอ้แล้วเมดอินไทยแลนด์จบ
อ้าว
สิบสาม เลยบูโซนจัดนะครับผมเมื่อสักครู่นี้
ที่ สิบห้า นะคะ ทับ ยี่สิบสี่ ของเรานะคะ เรายังคงเหลืออีก สอง โดดในวันนี้ที่ อี แรงเกล ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันไปเลยนะ
อืมสองโดดวันนี้ไม่พอนะครับผมยังเหลือ สอง วันทำการแข่งขันนะครับ นั่นคือวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ ก็จะเท่ากับว่าเราใกล้จะได้ทราบนะครับสำหรับทางด้านของ เอ่อ Leo Pubg Tournament นะครับ ว่าใครจะได้คว้าไปครับสำหรับเดือนมกราคมนั่นเองครับ
อืม ใช่เลยนะคะ จะมีพักเบรกพรุ่งนี้ หนึ่ง วันนะคะ วันอาทิตย์ แล้วก็กลับมาแข่งขันกันต่อเนื่องเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันจันทร์ วันอังคารนะคะ เวลาเดิมแบบนี้ หกโมงตรงนะคะ อ่ะ มาดูลายเครื่องบินกันดีกว่า สำหรับ อีรันเกล ค่ะ โอ้โห เริ่มกันตรง ต้องเรียกได้ว่าบ้านเกิดเมืองนอนของ Purple Mood เลยนะคะ แล้วก็ไหลลงมานะคะ ริโฟก้า แล้วไล่ลงมาตรงบริเวณของ พรามม็อก จบที่ซ้ายล่างค่ะ
อืม ให้เดาเรื่องวงไหม
อ่า ได้
สะพานซ้าย ผมบอกแค่นี้
แนะนำว่าซ้ายแหละวงอะ ถ้าอย่างเงี้ย แต่ว่าน่าจะเป็นแบบแกตก้าอะไรอย่างเงี้ย เออ
เออ เอาครับผมรอดูกันไปครับ
สรุปติดด้วยกัน <chuckles> มีโอกาส
ใช่ สิบหกทีมครับกระโดดออกไปครบหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ เซเบียครับ เหมือนจะไปปลายสายเลยครับ น่าจะไปด้านซ้ายของแผนที่นะครับ โดดหมดแล้ว เพอร์มูดลงมาเกิดเมืองนอนพวกเขาครับ ริโฟก้านะ ดี ดี เอ Sport ครับ ลงที่โรงไฟฟ้าครับ ลงไปถึง ไมต้าพาวเวอร์ นะครับ ส่วน เอฟ ดับเบิลยู ครับ มิวต้า MiTH ครับ ใกล้ๆเลยมีฟาร์ม
อืม ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ วงจะเกิด จริงๆ อีกจุดหนึ่งที่เป็นไปได้คือขวาเลยนะ แบบต้นสายเครื่องบินอ่ะ
อืม
เออ มิวต้าพาวเวอร์ อย่างเงี้ย มีโอกาสเหมือนกัน
ครับ
สองจุดนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ สี่วินาทีเราจะได้รู้วงกันแล้ว อ่า
นี่ไง
ติดคู่เป็นไง
เออ เกือบไปเหมือนกันผม
แคทก้ากับสะพานซ้าย
แหม ครับ
อ่ะแล้วบัฟฟาโลไอ
โอ้บัฟฟาโลอายนะ
ใช่
สวยจัด
กลางวงกันไปเลยนะคะ บัฟฟาโลไอเซเวียนะคะ มีเดเทรดนะ ลงอยู่ตรงจุดประจำพวกเขาพรามม็อกนะคะ แล้วก็มิดเอค่ะ ฟูเซนเหล่านี้อยู่ในวงกันหมดแล้ว เมอรินมอร์ค่ะ เคลื่อนที่มาอยู่ขอบวงด้านบนเหมือนกันนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ย โอ้โห ฝั่งขวาเกาะบนค่อนข้างเยอะ ส่วนเกาะล่างมีเพียงไอคอนิกอีสปอร์ต
ครับแบ่งพื้นที่บ้านให้เล่นกันไปนะครับ โอ้โห พอใส่ไปก่อน รวมกันมันกว่าครับผม คุณผู้ชมครับ มาแบบนี้เมกันลอส แต่มาดูที่อเล็กครับ อืม เจ็ดนัดเท่านั้นครับ คา เก้าสิบแปด เค ฮะ
อืม ใช่ค่ะ กระสุนไม่ค่อยจะมี แล้วตองเคไปได้ในส่วนของ Ezqelusia มาค่ะ เฮดช็อตไหนดูซิ โอ้ยังคงมีสโมกปิดๆไว้อยู่นะคะ ตองเคพยายามทีไฟไปเผื่อจะซ้ำได้นะคะ ด้านนั้น MiTH ต้องรีเซ็ตกันกลับขึ้นมาค่ะ พื้นที่ค่อนข้างสวยเหมือนกันค่ะ สำหรับ MiTH อยู่ตรงบริเวณเหนือสุดของวง
อืม เอาครับ ออกจากตัวอาคารมาก่อน แต่ว่าตองเคล้อ
เอ้า
ล้อ ล้อไปเรื่อยๆ โอ้ สามสิบสอง จ่ายเหมือนกันก่อน สามหายไปแล้วตองเคครับ แหม ฟอลโล่ยอดยาไปก่อนนะผม หลบมาเพื่อจะมาปั๊มยาครับ
โอ้โฮ อยากจะเลาะนะคะ โดนเลาะกลับบ้างนะคะตรงนี้ แล้ว Sharper ค่ะ สี่ คนครบก็จริงนะ แต่ว่าพื้นที่ของเขาอะน่าจะต้องฝ่าขอบวงตรงเนี้ย ไม่เมจิกก็ MiTH นะคะ อาจจะโดนรับมาจากทั้ง สอง ทิศทางค่ะ แล้ว Iconic ค่ะ หาพื้นที่เล่นด้านล่างนะคะ ผ่าน Mid A มา แล้วจะเข้ายังไง น่าจะต้องฝ่าด่านแล้วนะคะตรงนี้ค่ะ ลาเต้เจ็บอยู่เหมือนกัน ยี่สิบสอง damage เอ๊ย ไม่ ยี่สิบสอง เลือดนะคะที่เหลืออยู่
ครับผมมาแล้ว เอ็ม เอช ชลบุรีครับรอกินสัมปทานเลยครับขอบวงแบบนี้ครับไลคอนิกเหมือนจะขึ้นไปตีหน้าของมิดอะคาเดมี่เลยครับ โอ้ชาร์เปอร์ไหลครับด้วยอีกหนึ่งทีมครับแบบนี้บันเทิงแล้วครับผมบริเวณขอบขอบวงด้านล่างขวาของเฟสที่ห้าเลยครับ
อืม
มาฮะแบบนี้เข้ากล้องครับปั๊มเอจีกันไปก่อนแซมแมทไหลมาแซมแมทโมโลตอฟตามต่อต่อเนื่องกันไปมีสโมกอีกห้าลูกครับผมมาแล้วมีมาเปิดน้องของ
ค่ะ
เจ ไอ พี
โอ้โฮ หนาแน่น หนาแน่นแล้วตะวันนะไม่ได้น็อกมาจากทางของทีมสิวะ แล้วด้านนี้เข้ากล้องบอกรออยู่แล้ววงนี้ปาดมาใส่ทางของมาริกแล้วโดนน็อกไปข้างหน้ามีไฟเบรกเอาไว้อยู่แล้วเหลืออีกหนึ่งคนดอกไม้แล้วขอซ้ำคนลบไปก่อนแล้วกันแล้วตรงนี้เข้ากล้องไปแล้วอเล็กไปได้ในส่วนของแชงมาแล้วซ้ำแชงเข้าไปเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเข้ากล้องปิดงานหมดทีมไปเลยสำหรับทางของแซมแม็กคนสุดท้ายเอคนิคจบอันดับที่สิบค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็น โอ้โหแอมยูมาเซตเนตใส่เจไดล่วงไปอีกหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้เกือบพลาดนะงูเกือบฉกตายยังไงต่อแล้วมาดูจอซ้ายก่อนโอ้โหขึ้นมาพึบพับพึบพับพึบพับไปหมดแล้วเมจิกในวงเพอร์เ
อืม
l มูดในวงที่เหลือทุ่งโล่งๆทุ่งสังหารมาเมกาลอสตอนนั้นของลองคิจิไปสุดท้ายเรียบร้อยเมกาลอสวันนี้ออนไฟร์ผมปิดงานไปสี่สิบเจ็ดเกมมิ่งจบเก้าเลยครับขอระเบิดมาก่อนนะผมเซตแกนเนี่ยไปก่อนด้านหน้าหนึ่งลูกมาเมกาลอสวนกลับออกซ้ายมาอีกหนึ่งทีครับเน้นๆได้หลายแต่ด้านของกิมซีว้าออกจากเกมไปตรงนี้แม็กโซได้เปิดด้านของจิงซิ่งลงไปเหมือนกันลิวโบสมาตัดโลกนะสมายไปธนวัฒน์ซาไปโดนด้านของลิวโบสเหมือนกันตรงนี้มาสุลิกเซตเดย์ใส่ด้านของลาเต้ลงไปและเป็นเข้ากองโดนซ้ำมาเกมไปเหมือนกันโลกนะสมายโดนซ้ำมาเกมด้านของลิวโบสนะต่อเนื่องกันเลยลิวโบสตัดต่อเนื่องมา
อ้าว ใช่ค่ะ
Jacob โดนอีกหนึ่งคนสุดท้ายเรียบร้อยเมดอินไทยแลนด์จบอันดับที่แปดไปโดยด้านของเจสปาร์เกอร์เลยครับผม
โอ้ ก่อนจบไปอะได้หลายแต้มจากตองเคนะคะสำหรับทางของ Made in Thailand แล้วมาดูกันต่อ เอ็ม เอ ชลบุรีอะตรงนี้ขึ้นมาได้เหลือสองแล้วเขามีคนอุ้มกันมา อุ้มกันมาหลังต้นไม้อะไรยังไงแล้วสวนกันมาเลยในจังหวะเดียวกันไม่กล้าเป็นน้องในทางของเน้นๆไปได้เอมิมาโดนน้องมาจากทางของระเบิดจากสกีดค่ะแล้วสกีดนะโดนปิดงานกันไปเลย
อุ้ย
เอ็ม เอ ชลบุรีจากทางของเทสติกนะคะไปกันแล้วเพชรเด็ดโดนต่อเนื่องด้วยระเบิดจากทางติ๊กแท็กแล้วได้ในของลีออนสคิวมีอีกหนึ่งคนอเล็กโดนน้องมาจากแม็กโซนัส
อันดับด้วยกัน
โอ้โหมากำลังม้วนเลยฮะนี่พี่ <laughs> แกโอ้โหเด็กเก้าสิบนะวันนี้แค่เสร็จต้องปั้นก่อน <laughs> พี่บีนะธนวัฒน์ โอ้สายบนนะ Ezqelusia ครับไม่ให้หลับนะฮะนั่งสมาธินะครับผมขวาบนลกนั่งสมายนะสายล่างธนวัฒน์ครับก็ Jacob นะครับผม
เออ <chuckles> เออจับแต่ละช็อตนี่ขยี้ไม่พักเลยนะ <laughs> จับกล้องนักพากย์เอาบ้างได้ไหม
แหมปั้นมาเลย ปั้นมาเลย เมื่อกี้นี้ ครับอ่ะตอนนี้สัญญาณภาพพร้อมนะครับผมแล้วแต่เข้าสู่แผนที่อิรันเกลเกมสุดท้ายของค่ำคืนวันนี้ครับ
เอามา ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้รอบนี้มาหน้าหน้าเนอร์นี่มาแล้วนะแต่ก่อนตอนแรกนี่เป็นเขาเรียกว่าเงาทะมึน
เฮ้ย ไม่ใส่หมวกเลยนะ อันนี้ยังไงคะ กาดคุมเครื่องหรือไง
เออ
โอ้โหดูอยู่เหนือแรงโน้มถ่วง
ครับ โอ้โห ไม่ลงไม่ร่วงอะไรทั้งสิ้นนะฮะร่มก็ไม่มีนะครับผม
เอา ค่ะ เอามา เอาเป็นว่ายินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โดดที่ สิบหก นะคะ ของวันนี้เลยก็ต้องบอกได้ว่าวันนี้คือโดดสุดท้ายแล้วส่งท้ายนะคะ สิบหกทับยี่สิบสี่ นะคะ ยังไงก็อีกทีนึงอ่ะย้ำให้อีกรอบว่าพรุ่งนี้จะพักเบรกหนึ่งวันนะคะ แล้วก็จะมาต่อกันในวันที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า วันละสี่โดดค่ะ
ใช่ครับให้ตัวผู้เล่นของแต่ละทีม สิบหก ทีมวันนี้ก็ได้พักผ่อนกันด้วยครับหนึ่งวันนะเป็นวันครอบครัวครับสำหรับวันอาทิตย์ นะวันจันทร์วันอังคารลุยกันต่อได้ผมเพราะว่ารายการดีๆแบบนี้ขาดเลยไม่ได้ครับผม
อืม
รีโอเครื่องดื่มตารีโอนะครับ
ใช่ค่ะ ลายเครื่องบินค่ะ โอ้โห เหมือนเป็นเส้นคู่ขนานกับเกมที่แล้วเลยนะ แต่ขยับขึ้นไปอีกหนึ่งบล็อกอะไรอย่างนั้น ก็ขวาไปซ้ายล่างเหมือนเดิมนะคะ จุดลงก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเกมที่แล้วเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังคงพอจะไปถึงได้คล้ายๆกัน
แหมเกมเมื่อกี้นี้ prediction ไปก็ถูกอย่างโอ้
น่ะ อ่าเกมนี้คุณว่าค่ะ
เบื่อ เกมนี้เหรอ
อืม
ผมให้ไปชาร์เปอร์
ชัปเปอร์เหรอ วันเนี้ย
เพราะว่าวงกลาง
อืม เอาหัววงกลางใช่ไหม
เออวงกลางเข้าชาร์เปอร์
แล้วว่า อ่า อันนี้เอาเปลี่ยนบ้างไป เบื่อซ้ายแล้วไปขวาบ้างนะ ขวาบนหน่อย
อืม
ๆ เดี๋ยวมาดูกัน
ใครแชมป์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 
แชมป์เหรอเกมนี้ วันนี้ไม่มีไก่ใหม่เลยอะ วันนี้มีแต่ไก่เดิมอะ งั้นนะว่าเป็น มิดไป เออ
อ่า
โอ้โหติดตั้งแต่วง
นี่วงกลางกลางไม่ลากลางบัฟฟาโลไอไปดิโอ้โหจอร์จโพโซล่าครับผมกลางวง
โอ้โห แล้วคือ Buffalo Eye นี่กลางมาสองรอบแล้วนะในเอรังเกลนะคะ
อืม
คือรอบนี้ไม่เข้ากับพวกเราเลยนะ บอกขวาบนพี่ชมบอกกลาง ออกซ้ายทะเลกันไปเลย
โอ้โหเพราะว่าเราคือคู่หูชนกับน้ำนะครับผมกินน้ำอีกแล้วนะฮะ
เออ เราก็จะของ Ezqelusia ไม่กระลอดไปได้หลายจานจนของชิซิ่งอะเดี๋ยวจิวเดินทางออกไม่ตีน้องกันตามต่อจบดับที่สิบสามไปแล้วสำหรับเมจิกแล้วเจไอพีเอ้าระเบิดซ้ำตัวเอง
อืม
ตามต่อกันไปเลยหรือเปล่าวาลาก็ไม่ได้หนูลินกันมาแล้วนิกกี้ทูเคอะเอาโดนเพื่อนยิงน็อกกันไปจากเอวาเจลินค่ะแล้วเจ้าแมนไหลตายกับรูโซแล้วแบ็คคูนาถ้าตามต่อมาเป็นทางของแซมแมนแล้วเจไดโดนซ้ำจากลกแนน
โอ้ โอ้หายใจทันทีครับพี่น้ำครับหายใจทางไหนบอกก่อนแล้ว Ezqelusia ไปบินกันแล้วของ เจ เจ แซดบอยไปครับผมเอ็มเอชบุรีจบอันดับที่สิบสองระเบิดรออยู่เดเทเดเทระเบิดรอย้อยเลยเป็นด้านหลังโดนโดนไปหนึ่งครับผม Jacob โดนน็อกไปยังไงตรงนี้ออกไปมาโดนฟูเซนเหมือนกันตอนนี้มาลากยาวมาลูกเดือดสบายดับเบิลน็อกมาโดนฝั่งกันหน้าของเลสครับแล้วขึ้นมาแบบนี้ยังไงออกไปช่วยใส่ก็ไปกระสุนว่าอุ้ยขออีกสามนัดไม่ได้หรือเดเทเกมมิ่งครับปิดงานไปเลยผมวันนี้เมดอินไทยแลนด์จบสิบเอ็ดไปคนสุดท้ายแฟดแฟดคนสุดท้ายตะวันสำหรับของเบลมอนออกจากเกมไปก่อนครับการ
โอ้โห
steal kill มาอีกหนึ่งครับแต่สร้างความเสียหายมาแบบนี้เคาะเคาะยาวๆต้องได้อะต้องได้อะได้มาอีกหนึ่งครับผมตะวันไปซ้ำหน้าของเลสออกจากเกมไป
โอ้แต่สี่เจ็ดตรงนี้มาแล้วหกคิวด้วยกันนะคะแล้วมาติโซเลบลี่ค่ะไปได้ธนาโดนแต่โดน steal kill ไปจากทางของเมกะลอสอยู่เหมือนกันค่ะสิบทีมยี่สิบเจ็ดชีวิตนะแต่ละทีมค่อนข้างเสียหายเยอะค่ะเหลือกันคนบ้างสองคนบ้างนะ